สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่ไลฟ์ของเราในวันนี้นะคะ ไลฟ์ของเราในวันนี้นะคะ ก็ยังคงอยู่ใน3แพลตฟอร์มเหมือนเดิมนะคะ TT นะคะ แอปดำแอปแดง แอปฟ้านะคะ3แพลตฟอร์มเหมือนเดิมค่ะทุกท่าน ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่ไลฟ์ของเรานะคะในวันนี้นะคะ ก็วันนี้มาพบกับมนัสนันครูสอนจิตวิทยาความสุขนะคะ อีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็ไม่ได้ไลฟ์ไป 2-3 วันนะคะ แต่มีคลิปออกมาตลอดนะคะ คือทำเป็นคลิปออกมาแต่ไม่ได้ไลฟ์นะคะ ก็เราก็กลับมากันศุกร์เสาร์อาทิตย์อีกครั้งหนึ่งนะคะ ไม่เป็นไรนะคะ ก็ว่ากันไปตามสถานการณ์ เป็นยังไงกันบ้างคะ ตอนนี้สถานการณ์นะคะต่างๆของเรานะคะ อาจจะมีความกังวลใช่ไหมคะ เกี่ยวกับเ